มากินก๋วยเตี๋ยว นี่ๆๆ
ขี่มอเตอร์ไซค์มื้อเช้าก็ถ่ายรูปได้เนาะ
ห่วย มีผักด้วย มีผักด้วยค่ะ เรามันสายนี้อยู่แล้ว บ่ได้จักเทื่อเขาเจ้าละพากันได้เบิดล่ะ
ได้เงินแล้วบ่
บ่ยังวะ
เฮ็ดจั่งใดสิได้เงิน
ให้มันถึงอันนั้นเด้ แน่ เส้น เราไปไหนเราก็พกอันนี้ไปด้วย
เอามานำบ่
อืม แทนน้ำตาลเด้
ก็นึกว่าของเขาคืออันนั้น
ของเขาจั่งใดฉันพกมา
ว่าอยู่ จั่งบ่เคยเห็นแบบนี้
ฉันพกมาด้วย
ชิมชิมจ้ะ จบไหม
ฮะ
ชิมชิม
อืมครับ
ไม่ต้องปรุงจ้ะ
มันก็คือกันกับอันนั้นล่ะพี่มั้ง
ชิมบ่ แบบ แสดงว่าของกูต้องยืนห่างไกลด้วยแบบ
มึงไหนเรียน
บ่อยากเบิ่งบ่เป็น
เอามึงก็เข้าไปเบิ่งในเดชบอร์ดนะ มืออาชีพอะ มาเถอะพี่น้องมากินนำกัน กินก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ เห็นบ่
อืม เพื่อน เรื่อง เออน่าไม่เรื่อง อ่ะน่าไม่เรื่อง ไม่ได้บอกค่ะ0.00ยังศูนย์เขามองมันก็เป็นนานเลยพี่
มันเป็นแนวใด
เนาะ เครื่องมืออ๋อ อ๋อพูนของมึงมันต้อง100เหรียญ บ่ทันถึง0.00อยู่ ลงไปเรื่อยๆแหละ เอ้าฉันสิเอานี่นี่สร้างรายได้ โอ๊ยมึงยังบ่ อันนี้มึงบ่ทันได้อยู่มึงต้องผ่านนี่ก่อน
ผ่าน
นี่สามอันเนี่ย
สกอร์ฟอน
สมาชิกพวกนี้มึงต้องผ่านก่อนมึงบ่ทันผ่านเลยเนี่ย มึงได้แค่ดาว
ดาวเดียว
อืมมึงต้องลงคลิปหลายๆมันจั่งสิอันนี้ให้มึง
ถ้าได้ดาวแล้วอีกจักอัน
ก็ลงไปเรื่อยๆดาวดาวมันก็สิได้อันนี้ ยังเป็นศูนย์ มันยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยเนี่ย
อืม
อันรายได้การสร้างอันนั้นก่อนน่ะ
สามอันนะ
แม่น แต่ว่ามึงต้องลงคลิปอะมันยัง จะลงอะมันยังจะแบบว่า ให้เราตั้งค่า